จากโทรแล้วเขาก็ไลน์ด้วยค่ะไลน์แบบ วันนี้ไปทำอะไรมาพิมพ์ยาวเลยยาวแบบอ๋อรู้เลยค่ะเพราะว่าปกติจะเขียนสั้นมากแค่ประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ยสองประโยคแต่นี่ปีเขามาเป็นเรียงความเลยว่า
หรือช่วงที่เขาแบบคลุกคลีสนิทสนมกันเนี่ยมันมีการดีลลับกันเกิดขึ้นพี่แอฟ หรือว่าเราไม่รู้
เอออันเนี้ย นี่จะขอมีไลน์แยกออกไปบอกว่าไม่ได้ค่ะใช้ของตัวเองนะคะ
มี moment อะไรพิเศษไหมคะทริปนี้กับ
ก็รู้สึกว่าลูกโตขึ้นค่ะลูกโตขึ้นเมื่อก่อนที่เราแบบ เมื่อก่อนเราไปดิสนีย์หรือไปยูนิเวอร์แซลอะไรเราก็จะไปโซนเด็กแต่ตอนนี้คือเขาก็จะแบบไปโซนโตแล้วแล้วก็บางอันที่แบบอุ้ยลูกกล้าเล่นเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็อันเนี้ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเขากล้ามากขึ้นบางอย่าง
ค่ะ
เขาก็กล้าไปเล่นเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเดียว
เออแล้วพี่
แล้วจริงๆ
แล้ว
ก็เล่น
เราต้องเล่นกับลูกไหมครับผม
พี่แอฟได้ เออ
ก็เล่นบ้างค่ะไม่ไม่ใช่ทุกอัน
อันไหนที่ลูกอยากเล่นแต่เราไม่ไหว
มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างบางทีก็แบบอ่ะก็ได้ได้คุณพ่อคุณพ่อเลี้ยง
เออ
อ่าก็ไปกับน้องบ้างอะไรเงี้ยสลับกันไป
อย่างตอนไปมีคนไปส่งด้วยค่ะเป็น moment เยอะอยู่นะ
ใช่เป็น moment ก่อนเป็น moment ก่อนเข้าตม
เขาบอกเป็นบันไดวัดใจตรงนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนแบบไว้ล่ำลาอะไรเวลาใครไปเมืองนอกไง
คนที่ไปคนที่ส่งกระเป๋าไปให้อะครับที่ช่วยถือกระเป๋าไปส่งสนามบิน
ค่ะ
ทำไมไม่ชวนเขาไปด้วยคะ
ทำไมนะ อ๋อ
ไม่คลิปคลิปมันแป๊บเดียวมันไม่ทันมองไม่ทัน
อ๋ออะไรอะไร ค่ะคำถามคืออะไรนะคะ
ถามคือไม่ชวนเขาไปด้วยหรอ
รู้สึกว่าไปด้วยค่ะ
อ๋อก็เขาก็ทำงานค่ะเขาทำงาน
อืม หรือจะมีแผนไปด้วยกัน อีกรอบไหมคะ
ไม่ทันกันตอนนี้เขาไปอยู่
อ๋อ
อ๋
<chuckles> ตอนนี้เขาไป
อ๋อ
อ
ทำงานอยู่นู่นค่ะ
tag team กัน
ใช่ใช่มันค่ะช่วงเวลาไม่ไม่พอดี
ผัดมือผัดมือ
ที่อเมริกา
กัน ใช่ใช่ค่ะเขาไป เขาไป film fest
อ๋อแต่ว่าตอนขึ้นบันไดเลื่อนน้องปีก็โบกไม้โบกมือเต็มที่มากเหมือนจะไปเรียนต่อ
มันจะไปนานเออมันจะ
<laughs> ใช่เหมือนจะไปนานเหมือนจะไปนานไม่พอดีแบบอาจจะเป็นช่วงติดลมก่อนหน้านี้ก็แบบอยู่ด้วยกันทานข้าวด้วยกันเล่น
เหมือนไปนาน
อ่าตัวติดกัน
เกมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะแบบติดลม
นั้นคือ
เป็นหน้าที่อยู่แล้วเนาะพี่แอฟเนาะมันไม่ต้องบอกรู้กันอยู่แล้วมันก็ควรจะไป
เขาคอยไปรับไปส่งอยู่แล้ว
อย่าไปใช้คำว่าหน้าที่สิ
โอ้ย
ใช้คำว่าอะไรดีนิยามไม่ถูกเลยค่ะพี่แอฟ
เออนั่นแหละ
เป็นสิ่งที่เขาอยาก
ก็คือสิ่งก็ก็คือสิ่งที่แฟนต้องทำให้กัน
สิ่งที่เขาอยากทำให้เราอยู่แล้ว
ก็เป็นแบบเป็นน้ำใจอะ เป็นปลอดภัยสุดๆเป็นความน่ารักอ่ะ
เออซึ่งเขาก็สม่ำเสมอตรงนี้ด้วยเนาะพี่แอฟเนาะ
เขาไปส่งแล้วเขาไป
ดูแล take care
ค่ะแล้วก็
เขาไปส่งแล้วเขาไปรับไหมคะ
ไม่ได้ไปรับค่ะเพราะว่าแอฟแอฟแบบกลับมาแล้วลงลงเครื่องปุ๊บเข้าไปอาบน้ำที่บ้านแล้วก็ไปสามแซ่บเลย
พอเข้าไปแล้ว
มันดี
อ๋อ
ทำงานเลย
ไหมครับกับ กับ moment อะไรแบบนี้กับความสม่ำเสมอของเขาอะพี่แอฟ
ดีที่สุดค่ะ
เออ
ค่ะหมายหมายถึงว่าดีที่สุดสำหรับแอฟเพราะว่าแอฟคิดว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่า
น้ำใจ
เท่าการดูแลความสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้ดูแลแอฟคนเดียวอันเนี้ยมันสำคัญเพราะว่าแอฟไม่ได้แอฟไม่ใช่ผู้หญิงตัวคนเดียว
แสดงว่าคุณปีก็ต้อง video call เล่าทุกอย่างให้ฟัง
เออเฮ้ยปีน่าจะติด
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วนอกจากโทรแล้วเขาก็ไลน์ด้วยค่ะไลน์แบบ วันนี้ไปทำอะไรมาไปเอ่อ
หมายถึงเล่าให้พี่นนท์ฟังเนี่ย
ถ้า ใช่เขาพิมพ์ยาวเลยยาวแบบ เออไป
คุณแม่เคยมีแอบอ่านแชทอ่านอะไรไหมคะดูแชทดูอะไรว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
เขาเขาใช้แชทของแอฟเนี่ยแหละเขาใช้เขาใช้เครื่องแอฟแชทแอฟเพราะว่าไม่ได้ให้ลูกมีมือถืออะค่ะเขาก็เขาก็ใช้
อ๋อ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มือถือแอฟ
แล้วแล้วผู้ชายรู้ไหมว่าอันเนี้ยเป็นข้อความเรา
สถานการณ์ที่ดู
อ๋อรู้เลยค่ะเพราะว่าปกติแอฟจะเขียนสั้นมากแค่ประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ยสองประโยคแต่นี่ปีเขามาเป็นเรียงความเลยว่า
หรือของ เออ เออ
วันนี้ไปอะไรมาบ้างวันนี้วันนี้ไปสมมติวันนี้ไป Universal ไปเที่ยวไปอะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกจะเห็นหมดว่าเรา
เล่าเหมือนเขียนเป็นไดอารี่ก็เราก็ได้รู้ว่าเออเขาเขาสนิทใจกันมีอะไรก็อยากจะพูดคุยกันอยากจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม
ยิ่งถ้าเป็นเรื่องการเขียนนะก็สนับสนุนลูกอยู่แล้วค่ะ
เป็นสายรายงานประจำตัวเลยค่ะแม่ เอ
<laughs> บางทีเอ๊ะหรือว่าขอแม่ขอเช็คก่อนนะเล่าอะไรไปบ้างเนี่ย
อ
rewrite เหรอ
เล่าหมดเลย
เอ
rewriter
อใช่ขอขอ
หรือว่าเขาเขา
วันหลังขอดู
เขาจ้างหรือ
เขา
ก่อน
เปล่า
เขาจับมือกันหรือเปล่าคะแม่
เออเขาจับมือ
เออ
เขามี
กันหรือเปล่า
ว่าต้อง
ดีลกันหลังบ้าน
เออ
รายงานนะ
โอ้เล่าละเอียดเลยค่ะทำอะไรมาบ้างอะไรอย่าง
เออ
ใช่
เงี้ย
หรือช่วงที่เขาแบบคลุกคลีสนิทสนมกันเนี่ยมันมีการดีลลับกันเกิดขึ้นพี่แอฟ หรือว่า
ให้
เออ
เราไม่รู้
เป็นหูเป็น
อันเนี้ย
ให้เป็นหูเป็นหูเป็นตาแทนอะไรอย่างเงี้ย
นี่จะขอมีลายแยกออกไปบอกว่ามันไม่ได้ค่ะใช้ของตัวเองนะคะ
นอกจากสร้างรายกลุ่มสามคน
เออเอออันนี้น่าสนใจ
เออ